เตรียมจากลาแล้วหรือเปล่าครับ ในเมื่อซาบีอลอนโซโดนหมายแดงจากเปเรซครับว่าห้ามรังแกวินิซิอุสห้ามดองวินิซิอุสห้ามทำให้วินิซิอุสนั้น มีผลกระทบกับการค้าแข้งในเรอัลมาดริดครับ แล้วก็ให้หมายแดงมาว่า ถ้ายังไม่ชนะอีกในนัดหน้าหรือ สอง นัดหน้า อาจจะมีการปลดทันทีครับ นี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายหรือเปล่าครับของซาบีอลอนโซห้านัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียงนัดเดียวครับ ทำให้ตอนนี้ปัญหาต่างๆนั้น เริ่มมีมูลขึ้นมาแล้วนะครับว่าทีมกำลังแตก โดยซาบีเนี่ยเขาคุมทีมเนี่ยเรียกได้ว่า เขาแพ้ยากนะ แต่ชนะยากเหมือนกันครับ ส่วนใหญ่เป็นนัดเสมอทำให้แต้มเนี่ยมันไม่ทิ้งบาร์เซโลนาสักทีครับ และวินิซิอุสที่มีปัญหาเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะนอนมีความสุขแล้วครับ เพราะว่าเจ้าตัวนั้นมีปัญหากับซาบีที่โดนเปลี่ยนออกตลอด เล่นไม่เต็ม เก้าสิบ นาทีหรือบางแมตช์ก็ไม่ได้ลงเลยครับ ต่างจากเอ็มบัปเป้ครับ แล้วก็จูดเบลลิงแฮมที่มีความสุขดีกับแผนของซาบีอลอนโซนะครับ เพราะว่าได้ลงเล่นเป็นตัวจริงได้เล่นตลอดนั่นเองครับ ก็มาดูกันครับว่าอีกเกมหรือ สอง เกมถัดไปนะครับ ถ้าเรอัลมาดริดยังไม่สามารถชนะรวดได้นะจะเกิดอะไรขึ้นครับ